สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะ
สวัสดีครับ ครับพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตี 1ถึงตี 2นะครับโทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นประจำทุกค่ำคืนเลยนะคะมาเจอกับเราสองคนตีหนึ่งเมื่อไหร่รู้ไว้เลยค่ะคุณผู้ชมว่านี่คือช่วงเวลา
ครับผม โทรเข้ามาได้เลย
ที่สามารถโทรศัพท์เข้าพูดคุยได้
ครับผม
แม้วันทั้งวันบางคนอาจจะบอกว่ารอเวลานี้มานานแล้ว อยากโทรศัพท์เข้ามาร้องเรียนนะคะจะแจ้งเตือนภัย
นั่น
หรือว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับหมายเลขโทรศัพท์ 02 338 38 34 ถึง 6 นะครับโทรเข้ามาได้ถึงตี 2เท่านั้น
ค่ะ
นอกเวลาแล้วอย่าโทรมานะครับไปฝากไว้ใน Facebook เครือข่ายระวังภัยของเรานะครับก็ไปมีคลิปมีเรื่องราวต่างๆอยากจะพูดคุยอยากจะร้องเรียน
ค่ะ
ก็ไปฝากไว้ใน Facebook ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมบางทีบอกว่าฝาก Facebook ก็แล้วโทรก็แล้ว
ครับ
ไม่หนำใจถ่ายคลิปมาเลย
รายงานเองเลยนะครับผมนายแดงอยากจะขอวันนี้มาอยู่ที่ถนนอะไรก็ว่าไปเลยนะครับเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันอะไรก็รายงานมาแล้วก็ส่งไว้ใน
ค่ะ
Facebook เครือข่ายระวังภัยของเรา
ใช่ค่ะก็มีหลายเรื่องหลายราวนะคะที่เอามาฝากกันเอาไว้ใน
ครับ
Facebook ของเราบางคนก็เตือนภัยที่เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ
ครับ ใช
บางค่นก็ร้องเรียนอยากจะให้เข้าไปช่วยเหลือตรวจสอบกันค่ะ
ครับ ลองเลื่อนลงมาดูเลยอย่างเช่นวันนี้เลยนะครับ
นี่อันนี้เป็น
ก็มีเรื่อง
เบนซ์ท่าทราย
เรื่องนี้ยังติดตามกันอยู่นะครับยังติดตามกันอยู่ตลอดเวลาครับแน่แต่ว่ามีเรื่องที่
ยังต้องตามนะคะ อันนี้เป็นภาพ คลิปถนน
น่าสนใจอยู่อันนี้เป็นถนนที่ไม่ค่อยดีเดี๋ยวเราจะพูดถึง
จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวติดตาม
เรื่องนี้กัน ครับ
นะคะแต่ว่าพาไปดูเรื่องนึงก่อนค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องที่มีการเอามาฝากไว้ใน
ครับ
Facebook เหมือนกันนะคะเชื่อว่าหลายคนเดี๋ยวนี้ถ้าเดินทางเนี่ยรถตู้สาธารณะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ข้ามเส้นทางได้ไกลเหมือนกันนะคะจะไปที่ไหนมาไหนก็สะดวกพอสมควรแต่ว่าเรื่องของการนั่งรถตู้หนึ่งละถามหาเรื่องความปลอดภัยเก้าอี้พอดีไหม
ครับ ครับ
อุปกรณ์รัดเข็มขัดนิรภัยตามเก้าอี้มีไหมเกินจำนวนคนหรือเปล่านะคะภาพที่ส่งเข้ามาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่
นี่ดูเหมือนแน่นๆดูทางซ้ายมือเหมือนจะนั่งซ้อนๆกันอยู่
แน่นไปไหมคะ
นะครับแต่ว่าไม่มีเบาะเอ๊ะทำไมไม่มีพนักพิง
นั่งลอยๆขึ้นมา
นั่นน่ะเนี่ยตรงที่เสื้อ no make up เนี่ยครับ
No make up เนี่ยไหมคะ
ไม่มีพนักพิงนะ
จะบอกว่าเขานั่งเอียงไปข้างหน้าก็ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
นะคะการเสริมเบาะ
ครับ
เป็นการเสริมเบาะของรถตู้สายฟิวเจอร์พาร์ครังสิตบางกะปิค่ะ
ครับ
มีเบาะเสริมด้วยถ้าเกิดอุบัติเหตุน่ากลัวเหมือนกันแก้ไม่ได้สักที
อันนี้เนี่ยภาพนี้เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าเสริมเบาะมาแบบไหนแต่ว่าจำได้ไหมว่าเราเคยเอาภาพมาออกกันทีนึง
ค่ะ เป็นเก้าอี้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ
เป็นเก้าอี้พลาสติกนี่แหละ สีแดงๆนี่แหละนะครับแล้วก็มาตั้งอยู่บนรถตู้นะก็นั่งกันไป
ค่ะ ถ้าดูจากภาพนี้แล้วเนี่ยจริงๆถ้าดูจากคนเสื้อดำข้างหลังเนี่ยนะคะฝั่งขวาเนี่ยมี2คนฝั่งซ้ายเนี่ยมีอีกคนนึง
ครับ ครับ
ซึ่งถ้า3คนเนี่ยมันจะพอดีไหม
นะ
แต่มี คุณพี่เสื้อดำมาอีกคนนึง
มีนั่งมาอีกเพิ่มมา เขาก็ตั้งข้อสงสัยกันว่ารถตู้เนี่ยทำไมพอเปิดประตูเข้าไปแล้วตรงด้านหน้าประตูเนี่ยก่อนที่จะเดินเข้าไปเนี่ยมันปกติจะมีเบาะแบบพับได้อยู่
ค่ะ
นี่เขาไม่มีนะก็ไม่มีก็คือปล่อยเป็นที่โล่งๆไว้เอ๊ะเขาปล่อยไว้โล่งๆทำไมให้คนเข้าออกได้ง่ายหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็ตรงที่โล่งๆนั่นแหละครับก็เอาไว้ตั้งเก้าอี้เสริม
ถ้าไม่ตั้งเก้าอี้เสริมนะ
มันก็จะได้ สมมติมีเบาะพับเนี่ยมันจะได้คนเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าเอาเบาะพับออกตั้งเก้าอี้เสริมเข้าไปเนี่ย
อาจจะได้ถึง 2 3เลยเหรอ
ได้3 คน 5 1 2หันหน้ากลับมาที่นี่อีกคนหนึ่ง
หายใจลำบากนะ
นะอย่างที่เมื่อกี้ภาพที่เราเห็นนะมีซ้อนกันอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็บางทีถ้าไม่ได้ตั้งเบาะเสริมแบบนี้เนี่ยพื้นที่ว่างๆสำหรับระยะทางใกล้ๆไม่ไกลมากเขาไว้ทำอะไรรู้ไหมไว้ยืน
นะ ครับ มีคอมเมนต์มาที่ต่อบในนี้บอกว่ามีนั่ง15แล้วยังบางครั้งเนี่ยมียืนอีก
ใช ถูกต้องบางคนคือไม่อยากจะรอบางทีรอรถเมล์เป็นรถเมล์ไม่มีแอร์มันร้อนยอมไปยืนบนรถตู้ดีกว่า
นะ ครับ นะยังไงก็เย็น
แต่ก็ต้องมายืนอย่างเงี้ย
ครับก็มีหลายคอมเมนต์ที่พูดถึงเรื่องของว่าเอาถ้าเห็นว่ามันจะนั่งไม่สะดวกหรือว่าไม่ปลอดภัยยังไงก็อย่าไปขึ้นรถเมล์แต่ก็น่าเห็นใจคนบางคนที่มาตอบเหมือนกันบอกว่าก็น่าเห็นใจเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อยากจะกลับบ้านเร็ว
ค่ะอ๋อไม่อยากยืนรอแล้วไง
นะครับก็ทางเลือก นี่มีไม่มากนักหรอก
คืออะไรมาก็ไปแล้วนาทีนี้
ใช่ นะก็เลยจำเป็นต้องไปกันแบบนี้นะครับแต่ก็เตือนกันไว้
ก็ความปลอดภัยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
อยากให้ทางขนส่งก็ไปดูหน่อยครับที่ดูแลเรื่องของรถตู้
ค่ะ
นะเพราะว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยโอ้รถตู้เวลาเกิดอุบัติเหตุทีหนึ่งนี้
โอ้ยมันหลายคนน่ะ
เยอะอะแล้วมันก็นะมันถึงแก่ชีวิตกันไปทีนึงก็จะหลายคน
ใช่ค่ะ
นะครับ
มีรถตู้อีกสายหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นฟิวเจอร์บางกะปิใช่ไหมพามาดูฟิวเจอร์ราม2 กันบ้างค่ะ
น่ากลัวเหมือนกัน นั่นฟิวเจอร์พาร์ค
เป็นภาพที่คุณผู้ชมส่งเข้ามานะคะ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่องของการเสริมเบาะกันแล้วคนที่แจ้งเข้ามาคนนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นค่ะแต่พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือคนขับรถนอกจากจะขับเร็วแล้วในมือถืออะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ ดูออกไหมคะ
จะรับโทรศัพท์ มีคนโทรมาพอดี
รับโทรศัพท์เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
กำลังเอามากดทิ้งซึ่งจะไม่รับหรือเปล่าไง
คนที่นั่งมาเนี่ยเขาบอกว่าเล่นตั้งแต่ราม2 จนถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยแถมยังเหยียบ120อีกต่างหาก
อืม ครับ โอ้โห
จริงๆน่าถ่ายเป็นคลิปมานะ
ฝีมือจริงๆ
ยิ่งช่วงจังหวะที่กดไลน์ปัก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 เนี่ยน่าจะถ่ายเป็นคลิปมาเลย
แต่แกฝีมือจริงนะ เอาไว้ข้างล่างด้วยนะ
พินไปด้วย
ปกติผมเห็นก็ขึ้นมาเล่นกันอย่างนี้เลยแหละแล้วก็ขับไปแล้วก็ยกเงี้ย
อันนี้แอบไว้ใต้พวงมาลัยเลยนะคะ
เนาะ
เล่นไลน์ขับรถเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ
โอ้ ใช่แล้วครับ
ตำรวจจับนะคะ แล้วก็ขับ120เนี่ย
เกินกำหนดหรือเปล่า
เกินนะ
นะต้องดูว่ามันวิ่งอยู่บนไหนไง
บนโทเวขับ 120 ได้ไหมคะ
วิ่งอยู่ในถนนเส้นไหน
แต่ถ้ามัน โล่งๆบนโทเวก็อาจจะได้
ไม่ได้
แต่ก็อันตรายนะ
ตามกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้แต่ก็เขาเรียกว่าอนุโลม
แต่ถ้าตามจังหวะรถอ่ะ นะคะ ก็ไม่ปลอดภัยเลย แนะนำอย่างนี้ค่ะ
ครับ
คนที่ส่งรูปนี้เข้ามานะคะ ดิฉันแนะนำให้ถ่ายเป็นคลิป
ครับ
ถ้าแบบเนียนๆนะ นี่เลยวันก่อน ดิฉันเข้าไปใน
อืม
ร้านสะดวกซื้อบอกเลย เขาไม่ให้เอาสัตว์เข้าใช่ไหมสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อ่า
เขาจะติดป้ายไว้ห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้า มีคนเอาน้องหมาเข้าไป
อืม
ประเด็นก็คือเดินไปทั่วเลยจามด้วยสะบัดขนด้วย
แล้วก็ ฉี่ด้วยเปล่า
ไม่ฉี่แต่กลิ่นแบบแรงมาก
อ๋อ อื
ดิฉันก็เลยแหมอยากจะให้สังคมได้รับรู้ว่าไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ม
นี่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาเอาเข้าไปหรือว่า
เอาเข้าเดินจูงเข้าไปเลย แล้วน้องหมาก็นอนแผ่กับพื้นเงี้ยมันเย็นไงคะ
อ๋อ อ่า
ก็ถือโทรศัพท์นี้ใช่ไหมคะ เปิดวิดีโอแล้วนะ ถือกระเป๋าสตางค์ทาบอีกทีนึงแล้วก็เดินไปเดินมา ได้คลิปด้วย ครบเลย
เอามาออกหรือเปล่า เอาไปตัดต่อก่อนเอาไปตัดต่อก่อน
เอาไหมอยากเอาไหม ได้
เอาวันหลัง
และจะบอกว่าเด็ดยิ่งกว่านั้น คือคนที่พาเข้ามาเนี่ยเป็นสาวไทยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ผิวเข้มตามแบบฉบับเลย
อ่า
มากับผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติ
อืม
จูจุ๊บกันในร้านแบบไม่ได้แคร์สายตาใคร
เอาตกลงจะถ่ายน้องหมาหรือจะถ่ายคนจูงน้องหมา
คนไม่ได้ถ่ายคนไม่ได้ถ่ายตอนแรกเดินเข้าไปตกใจไงเห็นก็เลยตกใจว่าเอ้ยนอกจากจะเอาน้องหมาเข้ามาแล้ว
ครับ
จุ๊บจุ๊บกันในร้านสะดวกซื้อด้วยคนก็มองกันเต็มเลยนะคะ
แต่แปลกใจว่าถ้าจูงน้องหมาเข้าไปเนี่ยผ่านด่านของหมาเจ้าถิ่นที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังเนี่ยไปได้ยังไง
แถวเราไม่มี
เอาจริงๆแล้วต้องมีนะเป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมต้องมีอยู่หน้าเซเว่น
ใช่เพราะว่าถ้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังเนี่ยจะต้องมีสุนัขนอนอยู่หน้าร้าน
แต่อันนี้เอาเข้าไปแล้ว
อ๋อ
แล้วคือตอนแรกเนี่ยจูงมามีสายเรียบร้อยเลยนะคะพอเข้าไปในร้านปุ๊บปลดสายทีนี้แหละเดิน
ครับ แล้วก็ให้เดินว่อนเลย
มีความสุขเลย
น่ารักมากนะเดี๋ยวเอาคลิปมาให้ดูกันวันหลัง
นะ ได้แต่ว่าน้องหมาเขาก็น่ารักนะแต่กลิ่นแรงไปนิดนึงอะนะ
นะ ครับไม่ค่อยชอบอาบน้ำ
ไม่รู้เหมือนกัน
นะก็เป็นอีกคลิปนี่เป็นอาสา
ค่ะ
ระวังภัยได้นะไปถ่ายคลิปมาแล้วก็เอามาโพสต์ลงใน Facebook ก่อนก็ได้ให้ คุณผู้ชมดูก่อน
ไม่เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันนะบางทีโพสต์คลิปอย่างนี้ไปคุณผู้ชมขาบางคนที่เขารักสัตว์เนี่ยดิฉันก็ไม่ได้รังเกียจอะไรนะคะแต่บางสถานที่เขาห้ามเข้าไง
เข้าใจ นะบางคนเขารังเกียจในนั้นนะที่เดินกันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีเชื้อโรคบ้างอะไรบ้างแล้วในร้านสะดวกซื้อมันก็จะมีทั้งของกินด้วยอะไรด้วย
ค่ะ แล้วมันก็คืออยู่ในพื้นที่แบบเหมือนเป็นกล่องใบหนึ่งใช่แล้วคิดดูอัดชิวจามอัดชิวออกมาทีแล้วก็สะบัดคนตึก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 โอ้โห
ใช่ไหม มันแอร์แคบๆอ่ะ นั่น น่ะเห็นภาพ
นะ ทำเหมือนไหม
<laughs> เห็นภาพเลยครับนะ
พาไปดู
ไปดูเรื่องคลิปกันอีกสักเรื่องหนึ่ง
คลิปเตือนภัยค่ะ ที่เราเห็นไปที่หน้า
ครับ
Facebook เมื่อสักครู่นี้นะคะเตือนภัยเรื่องของท้องถนน
ไปดูกันว่าถนนไหนยังไงแล้วถนนมันเป็นยังไงนะครับไปดูคลิปกันครับ นี่นะครับ ผ่านไปแล้วเห็นไหม
เห็นข้างๆเหมือนมีน้ำขังอยู่ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าถนนตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นถนนเส้น อยู่ตรงทางไปสวนเสือศรีราชา บอกให้ระวังด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับที่ถนนที่รถตู้เบี่ยงหลบมาเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยหลุมเนี้ยนะครับมันมีหลุมอยู่เป็นหลุมแล้วก็มีน้ำขังอยู่
นี่นะคะซ้ายนี่นะคะ ค่ะ
รถตู้ที่วิ่งผ่านมาตรงเนี้ยหลบกันหมดต้องหลบกันหมดถ้า
ดีนะยังหลบ
แสดงว่ารู้ไงเป็นคนที่รู้เส้นทางนี้อยู่
อาจจะรู้เส้นทาง
นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่รู้เนี่ยก็จะอันตรายมาก
อย่างถ้าคนไม่รู้แล้วขับเข้าไปในเส้นนี้เนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ส่วนใหญ่คนไม่รู้ทางชอบกระทำอย่างดิฉันเองก็แล้วแต่ถ้ามี2เลนนี้นะขอเลือกอยู่ซ้ายไว้ก่อนขับช้าไง
ต้องผิดกับผมผมชอบอยู่ขวา
ไม่ก็คือบางทีต้องมองป้ายไงคะว่า
ครับ
เดี๋ยวทางไหนอะไรยังไงถ้าไปอยู่ทางขวาเนี่ยเดี๋ยวเผื่อตบซ้ายออกไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมือใหม่หัดขับขอวิ่งเลนซ้ายไว้ก่อน
มือใหม่ แต่ถ้าสังเกตเนี่ยเวลาวิ่งซ้ายเวลาไปต่างจังหวัดถนนเป็นอันนี้เป็นถนนรองสายรองถ้าถนนสายหลักเนี่ยตามต่างจังหวัดเนี่ยเลนซ้ายเนี่ยมักจะเสีย
เรียบร้อยเลย ค่ะ
เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยถูกบังคับให้วิ่งซ้าย
ค่ะ
แล้วรถบรรทุกมันก็จะหนักมากไงก็จะทำให้ถนนเสียพอรถเล็กอย่างเรารถตู้รถเก๋งวิ่งซ้ายก็จะแบบ
ขอกแขกขอกแขกเนี้ยนะ
ตึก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 อย่างเงี้ย
เหมือนอยู่ในเครื่องออกกำลังกายโดนเขย่าตลอดเวลานะคะ
นะ ใช่ นะครับ
ก็เตือนกันไว้ค่ะสวนเสือศรีราชานะคะใครที่ผ่านไปแถวนั้นถ้าใครที่มีกล้องหน้ารถนะ
ครับ
ลองค่อยๆขับผ่านก็ได้เหมือนกันนะ
แต่เมื่อกี้ก็เห็นนะเพราะว่าพอหลบจากหลุมไปแล้วเนี่ยรถตู้ก็อย่างเงี้ยตึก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 
คือรู้แล้วว่ามีหลุมไง ก็มีจังหวะเขย่าเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าถนนเขาก็จะไม่เรียบเหมือนกัน
ค่ะ จะได้เอาคลิปมาฝากกันนะคะ
ครับ มีสายเข้ามาจากคุณผู้ชม
โอ้สายนี้นี่จะบอกว่าเข้ากับกระแสที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
คุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์เหนียวไก่หายได้ไหมคะสำหรับน้องไลล่าเหนียวไก่หายแล้วก็มาถ่ายคลิประบายความในใจนี่เหนียวไก่ซื้อมากำลังหิวเลยนี่
ครับ อืม ตก ลงหายไปได้ไง
ก็มีคนมาลักไปหรือแมวคาบไปหรือ่ยังไง
ไม่ใช สุดท้ายเห็นเขาบอกว่าสุนัขฆ่าไป
อ๋อนะคะก็กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ค่ะ
นะครับ อ่า
นอกเหนือจากเหนียวไก่น้องหายเนี่ยทั้งท่านผู้ว่าก็ซื้อกลับมาคืนให้ร้านค้าก็ให้กินฟรีด้วยน้องไลล่าได้โทรศัพท์มือถือเป็นพรีเซนเตอร์มีคนมอบทุนการศึกษาให้อีก
เฮ้ ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะขนาด้นี้เลยนะคะเลยทำให้หลายคน
โอ ครับ
มองว่าเอ๊ะเขาก็ของหายเหมือนกันแต่กลับไม่มีใค
ต้องไปโพสต์คลิปเหมือนกันไหม
รตามหาหรือว่าตามคืนมาให้เลยเดี๋ยวไปพูดคุยกันกับคุณควีนนะคะคุณควีนสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณควีนรถมอเตอร์ไซค์หายใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ในพื้นที่เดียวกันเลยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะของหนูเป็นจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อืม
อ๋อ
ครับ
ใกล้กับม.รังสิต
ค่ะแต่ว่ารถคันที่หายไปนี่เป็นทะเบียน
ทะเบียนคตจ669ค่ะ
ของต่างจังหวัดเหรอคะ
ค่ะสุราษฎร์ธานีค่ะพอดีหนูมาเรียนที่ม.รังสิตค่ะ
ก็คือน้องรถมอเตอร์ไซค์หายในช่วงวันเวลาใกล้เคียงกันเลย
ก็หลังจากที่มีคลิปข้าวเหนียวไก่นี่มาประมาณ 2-3 วันนะคะ
ค่ะ
ครับ
หายยังไงคะคุณควีน
คือพอดีว่าหนูไปจอดค้างคืนที่หอเพื่อนนะคะแล้วก็พอตื่นเช้ามามัน ก็หายไปแล้วค่ะจอดไว้ประมาณช่วงประมาณ 02:00 นค่ะ
ครับ หอเพื่อนที่อยู่ยังไงครับริมถนนใหญ่เลยหรือว่ามีรั้วรอบขอบชิดยังไงไหมครับ
อยู่ริมถนนค่ะแต่ไม่ใช่ถนนใหญ่เป็นถนนที่เข้าไปม.รังสิตค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
ในจุดนี้นี่มีเหตุการณ์รถเคยหายบ้างไหมคะ
จากที่หนูถามคนบริเวณนั้นเขาบอกว่าช่วงนี้หายเยอะมากค่ะแต่ว่าเหมือนหนูตอนที่หนูไปแจ้งความตำรวจก็แบบเหมือนรับเรื่องไปเหมือนกับเขาแค่ทำหน้าที่ของเขาอะค่ะแต่ว่าแบบเขาบอกกับหนูว่าโอ้ยช่วงนี้รถหายเยอะมากเหมือนกับแบบพูดให้เรารู้สึกแบบยังไงก็ไม่ได้รถคืนนะคะเหมือน
โอ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องปก้ติที่หายอะหนูก็เลยแบบ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ตามเรื่องทั้งที่แบบมันต้องรีบตามอะพี่
ครับ วันนั้นนี่หายเยอะไหมครับนอกจากรถของเราที่อยู่ที่หอเพื่อนเนี่ยครับหมายถึงที่หอนั้นนะครับมีรถคันอื่นหายด้วยไหม
วันนั้นไม่มีค่ะแต่ว่าหลังจากวันนั้น เมื่อวานก็หายค่ะแต่ว่าจะเป็นอีกที่หนึ่งค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าในละแวกใกล้เคียงกันนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะละแวกใกล้เคียงกันค่ะ
อืม รถมอเตอร์ไซค์ฟีโน่สีดำชมพู
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะที่หายกันบ่อยๆนะคะ
<chuckles> ครับ
พอเราไปแจ้งความเอาไว้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ ให้ความคืบหน้าอะไรกับเราเลย
ใช่ค่ะ
เอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์แล้วไหมคะ
อ๋อมีรุ่นพี่เขาตั้งกระทู้ไว้ให้ในพันทิปค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ยกระแสตอบรับ
ก็มีติดต่อกลับมาสาม ช่องค่ะ
ค่ะ
ก็หนูก็ไม่คิดว่าจะมีคนช่วยเหลือเพราะแบบเหมือนตำรวจเป็นที่พึ่งใช่ไหมพี่แต่แบบเขาไม่ช่วยเหลืออะไรเราเลยอะค่ะ
เห็นว่าการโพสต์ใน โลกออนไลน์ของเราทำนองน้อยเนื้อต่ำใจด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะคือแบบตำรวจไม่ให้ความคืบหน้ามากับหนูแล้วหนูก็แบบ ก็เครียดอะพี่คือมัน2-3 วันแล้วก็ร้องไห้จนหลับไปเลยอะหนูก็เครียดมาก
อืมครับ
รถเนี่ยเอาขึ้นมาจากบ้านหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะส่งมาจากสุราษฎร์ค่ะ
แหม
นะขึ้นมาเรียนรถหายด้วยคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือยังคะ
คุยแล้วค่ะเขาก็บอกว่าก็ดีแล้วที่เขาไม่มาทำร้ายร่างกายเราแล้วเอารถไป
อืมครับ
นี่แหละหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะก็เป็นห่วงลูก
ก็เตือนเราเนาะ ก็เห็นว่าน้อยใจเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจาก เรื่องของเหนียวไก่หายไป
คลิปเหนียวไก่
2-3 วันปรากฏว่าช่วงนั้นที่รถเราหายไปแจ้งความเนี่ยยังพูดถึงเรื่องเหนียวไก่กันอยู่เลยแต่ไม่มีใครสนใจเรื่องรถเราหายเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะครับ
เออ
เนาะ30 บาทก็ตามหากันใหญ่เลยทั้งจังหวัด
<laughs>
แต่มอเตอร์ไซค์หายไปคันหนึ่งไม่มีใครสนใจเลย
อันนี้ก็เลย เป็นสิ่งที่ทำให้ น้องควีนรู้สึกว่าแหมน้อยใจเหมือนกันเนาะ
ครับ
น้อยใจมากค่ะ
ค่ะถ้า เจ้าหน้าที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะฝากบอกอะไรบ้างคะ
ก็ฝากให้ตามเรื่องให้หนูหน่อยค่ะถึงแม้ไม่ได้รถคืนมาแต่ขอให้จับคนที่เอาไปได้ค่ะเพราะว่าก็ไม่อยากให้คนที่มาศึกษาเขาโดนเหมือนกันกับเราเพราะมันจะแบบไม่สะดวกในการเดินทางค่ะ
ครับ อ๋อ อ้าว ก็นี่หายไปกี่วันแล้วครับเนี่ยทั้งหมดตอนนี้ ตั้งแต่เหนียวไก่
หนูหายไปตั้งแต่วันพฤหัสค่ะก็นับแล้วประมาณหกวันแล้วค่ะ
โอ้จะอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
ยังไม่คืบเลยนะครับครับ
ค่ะ ที่บริเวณหน้าหอพักหญิงธิดาตำบลหลักหกปทุมธานีแถวม.รังสิตนะคะ
ค่ะ
พี่เอาใจช่วยแล้วกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับน่าเห็นใจเพราะว่า
เอารถมาจากที่บ้านด้วย
บางครั้งเนี่ยคำพูดของเจ้าหน้าที่เนี่ยเราเข้าใจว่าแบบเจ้าหน้าที่ก็อยากจะบอกว่ามันหายเยอะช่วงนี้มันหายบ่อยแต่คนที่รถหายคนที่ฟังมันก็จะรู้สึกว่า โหพูดอย่างนี้เหมือนกับแบบว่าไม่อยากจะไปตามหาให้เราหรือเปล่าหรืออะไรแบบ
คืออาจจะเข้าใจว่าเอารถหายแล้วทำไมคุณไม่ไปจับโจรที่ขโมยรถล่ะทำไมยังปล่อยให้เขาขโมยอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันล่ะ
ใช่ ใช่ไหม ช่วงนี้หายบ่อยโอ้หายอีกแล้วเมื่อวานก็หายวันนี้ก็ชอบพูดอย่างเงี้ยแล้วคน่ฟังเราก็รู้สึกว่าเอ้าก็หายแล้วจะให้ผมไปบอกใครล่ะก็มันหายผมก็ต้องมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเจ้าหน้าที่ก็ช่วย
เออ ใช เออ คุณก็ต้อง ไปจับโจรมาคนที่ขโมยไป
กระตือรือร้นที่จะอ๋อเดี๋ยวจะไปติดตามดูกล้องวงจรปิดให้ที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยฟังแล้วรู้สึกดีนะ
เห็นไหม หรืออาจจะทำก็ได้แต่ว่าไม่ได้บอกกับทาง ผู้เสียหาย
งั้นต้องบอกค่ะต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสารกันใหม่นะคะก็น่าจะทำให้รู้สึกดีขึ้นกันทั้งสองฝ่ายแหละบางทีเราคนที่รถหายเนี่ยขึ้นไปแจ้งความก็อาจจะมีโมโหมีหงุดหงิดมีอารมณ์อยู่แล้วเหมือนกัน
ครับ คือเครียดอยู่แล้วอ่ะ
มันเครียดอ่ะเนาะแล้วก็พอมาได้ยินแบบนี้ก็อาจจะรู้สึกเครียดหนักไปใหญ่ลองปรับกันดูทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคนที่เขาของหายหรือว่าคนที่เขาแจ้งความไว้เป็นเจ้าทุกข์เนี่ยเขารอคำตอบอยู่นะคะยังไงถ้ามีความคืบหน้าก็ติดต่อกลับมาหน่อยยิงมาก็ได้ไม่ต้องโทรเดี๋ยวโทรกลับ
เนาะ ครับ
นะจะได้ไม่ต้องเสียตังกันนะคะ
จะไปเหนียวไก่ต่อมันก็จะมีคลิปที่
ไหนๆก็ของหายแล้วไง
ต่อเนื่องกันมาอีกแล้วเป็นเรื่องของเนี่ยอะไรนะเป็นบอก MacBook กล้องหาย
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะแบบได้คืนเหมือนติดตามกันเหมือนเหนียวไก่หรือเปล่า
เดี๋ยวดูหน่อย
ไปดูคลิปกันครับ
เชิญค่ะ
เมื่อวานใช่ไหมไปกินข้าวประมาณ 2 ทุ่มครึ่งก็กลับมาประมาณ 4 ทุ่มปรากฏว่าคอมกับโน้ตเอ้ย ยังเกาะ กล้องกับ MacBook หายไป ทีนี้ก็ไปแจ้งความก็ไม่มีความคืบหน้านะคะ แต่ก็ ที่ออกมานี้ก็ไม่ใช่อะไร ก็เห็นเหนียวไก่ก็ยังดังนะ แต่อันนี้ไม่ได้หวังให้ดังอันนี้ เพื่อเป็นอุทาหรณ์เฉยๆ ก็มันหายไปแล้วมันก็ตามไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็ไปตามที่ศูนย์แล้ว แต่ก็ขึ้นไอกาวก็ขึ้นออฟไลน์ ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วค่ะ ตั้งสี่หลักประมาณนี้ เมื่อวานใช่ไหมกินข้าว
เมื่อวานใช่ไหม
จะ
ใช่เลย
ทำแบบคลิปออกมาเหมือนเหนียวไก่
<laughs> แต่ว่าก็ดีนะน้องเขาก็ไม่ได้มีข้อความที่แบบ ต้องเซ็นเซอร์ นะ ของน้องเขาหายไปถ้าไปรวมดูแล้วเนี่ย MacBook
มูลค่าสูงทีเดียว
หลักหมื่นนะคะ
นะ มีภาพ
ราคาสูงเหมือนกัน
นี่มีภาพ
อัดแล้วบอก <laughs> เหมือนจะขอเทค ก็ตามสไตล์ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เลยคนที่ของหายเนี่ยออกมาอัดคลิปกันมากขึ้น
ครับ แล้วก็
ทำให้เราได้เห็นนะว่า ของหายนี่มันหายตั้งแต่ราคาแบบหลักสิบหลักพันหลักหมื่นยันเป็นหลักแสนหลักล้านเลยนะคะ
30 บาท เดี๋ยวใกล้30 บาท
เอาอันนี้ MacBook ก็หลายหมื่นบาท
อันนี้ หลายหมื่น 30,000ได้
เกินน่าจะเกินอยู่รวมถึงกล้องด้วยนะ
แหม เอาครับก็
เจ้าหน้าที่ช่วงนี้ก็รับแจ้งกัน
ใครมีของหายก็ลองทำแบบนี้กันดูนะครับเผื่อจะเอามาออกนี่แหละครับเครือข่ายระวังภัยของเรา
เยอะนะคะ ค่ะ แต่น้องเขาบอกว่าไม่ได้หวังว่าจะให้ดังแต่ก็อยากจะ
แต่ก็แจ้งให้ทราบกันคือแทนที่เราจะโพสต์กันใน Facebook ในโซเชียลเฉยๆว่าของหายใครพบอย่างนี้เราก็เอามารายงานเองเลย
ค่ะ
นะบอกกล่าวกันเลยอย่างนี้
เล่าเลยเป็นแบบไหนยังไง
เล่าเลย มีภาพด้วยยิ่งดีโชว์เลยนี่รุ่นนี้นะคะนี่อย่างเงี้ย
ชัดเจนนะคะเวลาแชร์กันไปจะได้ไม่เกิดการคลาดเคลื่อนของข้อมูลด้วยนะคะ
นะครับ
ไป
เอาไปดูกัน
ดูเรื่องของการทำงานของตำรวจกันบ้าง
ครับ
เมื่อสักครู่นี้หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ทำงานช้าเรื่องตามของหายพาไปดูเรื่องของการตามยาเสพติดค่ะเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเอาจริงเอาจังมากๆเลยนะคะเพราะว่ากำลังที่จะกวาดล้างให้มันหมดไปจากประเทศไทยอยู่ปัญหาทั้งอาชญากรรมกับยาเสพติดถือว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตและก็สังคมโดยรวมนะคะโดยตอนนี้เขามีการทำโครงการประชาอุ่นใจเมื่อตำรวจไทยเข้าถึงหรือว่าการน็อกดอหาการไปเคาะประตูบ้านลงไปถึงในพื้นที่เลยถือว่าเป็นการนำร่องในสถานีตำรวจนครบาล 6 เพื่อให้เข้าถึงปัญหาได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราพาไปติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้กับคุณกรกมลอักษรเดชค่ะ
ชุมชนผู้ค้าอะไหล่เก่าเป็น1 ใน 10 ชุมชนที่ตำรวจพลับพลาชัย 2 กำหนดพื้นที่ให้ชุดปฏิบัติการลงตรวจเยี่ยมประชาชนด้วยวิธีการเคาะประตูบ้านเพื่อพูดคุยรวบรวมปัญหาที่ประชาชนต้องการให้ตำรวจเพิ่มมาตรการป้องกันข้อมูลอาชญากรรมและยาเสพติดซึ่งได้รับความร่วมมือและให้ข้อมูลจากคนในชุมชนเป็นอย่างดี
ก็ไม่มีอยากให้แบบตรวจตามซอยวันละครั้งหรือสองครั้งก็ดีค่ะ
ก็ดีนะครับ คือจะมีอะไรจะได้คุยกันปรึกษากันจะวางแผนยังไงได้ ผมว่าดีนะครับ ก็ ละแวกชุมชน อะไรเก่านี้จะได้อุ่นใจ และชุมชนตลาดน้อยก็จะได้อุ่นใจ
ประชาอุ่นใจเมื่อตำรวจไทยเข้าถึงหรือน็อกดอ นำร่องเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตำรวจกับประชาชนโดยนำข้อมูลที่ได้รับมาปรับแก้ไขอย่างถูกจุดและตรงประเด็นซึ่งผลการสำรวจชุมชนในพื้นที่พลับพลาชัย 2 ช่วงแรก 218 หลังคาประชาชนได้สะท้อนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนร้องขอให้ตำรวจเพิ่มความถี่ในการตรวจตรามากยิ่งขึ้น38%ปัญหาที่ประชาชนอยากให้ตำรวจแก้ไขตามมาคือการเพิ่มกล้องวงจรปิดและการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัด
ชุมชนเนี่ยฮะมันต้องแก้ไขปัญหาด้วยเรื่องของสังคมนะฮะตำรวจเราเองเนี่ยเราไม่มีทางรู้ว่าเขาเดือดร้อนอะไรนอกจากเขา นะฮะเป็นผู้บอกเรานะฮะแล้วก็เขาจะต้อง บอกเราว่าเขาต้องการอะไรนะฮะ เป็นการปฏิบัติการในเชิงรุกนะฮะซึ่งถ้าเราอยู่โรงพักเนี่ย ปล่อยเขาเดินไปแจ้งเราเนี่ยก็โอกาสที่เขาจะ แสดงตัวเขาก็ไม่กล้า
โครงการน็อกดอดำเนินการโดยสร้างความหวาดกลัวให้กับคนร้าย สร้างความอุ่นใจให้กับคนดี สร้างวิถีการป้องกันภัยให้กับชุมชน เป็นปฏิบัติการเชิงรุกของตำรวจในการเข้าถึงพื้นที่ เข้าถึงปัญหา และเข้าถึงชุมชน โดยการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและรูปแบบการทำงานใหม่
เรามีเจ้าหน้าที่เราไปแนะนำนะครับแต่งเครื่องแบบแนะนำโบชัวมีการไปแจกโบชัวมีการส่งแบบสอบถามข้อมูลบางข้อมูลนั้นท่านเห็นว่าเป็นความลับท่านไม่ต้องให้แต่เราอยากจะได้ข้อมูลที่เป็นความเป็นอยู่ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ความร่วมมือจากภาคประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะช่วยให้การแก้ไขปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในชุมชนลดน้อยลงและเกิดความร่วมมือกันของคนในชุมชนเพื่อร่วมกันรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเองบุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพกลกมลอักษรเดชเนชั่นระวังภัย รายงาน
นั่นก็เป็นความต้องการของประชาชนนะคะบางทีเจ้าหน้าที่ลงมาแบบนี้ก็อุ่นใจนะ
ครับ ใช่แล้วก็เป็นแนวคิดที่ดีที่
ค่ะ
ลงไปเคาะประตูบ้านกันเลย
แต่อย่าไปให้รู้ตัวนะคืออย่าแบบไปบอกก่อนเดี๋ยวนี่3
นะ
โมงเดี๋ยวลงไปนะ
อ้าว วันนี้จะไปที่ตลาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย <laughs> ไม่พบความผิดปกติใดๆทั้งสิ้นถ้าไปต้องไปแบบไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัวค่ะจะได้ไปเห็นปัญหาจริงๆว่าชาวบ้านนั้นเขากำลังเจออะไรกันอยู่บ้างนะ
นะ ครับ เหมือนอย่างเช่นคดีนี้วันนี้มีการจับกุมอาวุธสงครามกันขนาดใหญ่อันนี้ก็ไปแบบไม่รู้ตัวเหมือนกันครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
นำกำลังชุดสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรปราจีนบุรีเนี่ยนะครับเอาหมายค้นเข้าไปที่ ตรวจค้นบ้านเป้าหมายเรียกว่าเป็นบ้านเป้าหมายที่ตำบลนาดีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ได้เข้าไปจับกุม ผู้ต้องหานะครับชื่อนายปัณทัศน์หรือผลฉายวัฒนะนะครับอายุ31ปี นะครับเข้าไปตรวจค้นเสร็จก็ไปพบว่าภายในบ้านเนี่ยมีทั้งยาเสพติดมีทั้งอาวุธสงครามหลายอย่างเลยนะครับ ก็ตั้งข้อหากันเลยนะครับว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาอีเนี่ยนะครับไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย 2 มียาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายและก็3มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนซึ่งอาวุธปืนเนี่ยนะครับเป็นอาวุธปืนสงครามและเครื่องกระสุนปืนสงครามที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ 4 มีวัตถุระเบิดในความครอบครองโดยผิดกฎหมายรวมทั้งข้อหาที่5นะครับมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมของกลางโดยอาวุธปืนของกลางที่ยึดได้นะครับก็ประกอบไปด้วยทั้งเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ทั้งอาวุธปืน M16 รวมๆแล้วเนี่ยทั้ง M79 และทั้ง M16 เนี่ยรวมทั้งปืนพกสั้นด้วยทั้งหมด 12 กระบอก นะครับนี่นะครับเห็นจากภาพที่นำมาโชว์กันนอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องกระสุนปืนแล้วก็อาวุธ
ค่ะ
ปืนลูกซองอีกนะครับซึ่งเครื่องกระสุนปืนและ ซองกระสุนปืนต่างๆเนี่ย ชนิดต่างๆรวมกันทั้งหมด31รายการ นี่นะครับโอ้เยอะมากเรียกว่าเป็นคลังแสงย่อยๆเลยทีเดียว
ค่ะนี่ถ้าเกิดว่าดูผ่านๆเหมือนของเล่นเหมือนกันนะ
นะครับ อันนี้เนี่ยจับกุมแล้วก็เอามาวางให้ดูซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.นาดีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยก็จะนำมาแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
จะได้ทราบเหตุผลกันนะคะว่าที่มาที่ไป
นี่นะ
เอามาจากไหน
ใช่แล้วเตรียมเอาไว้ทำอะไร
และกำลังจะเอาไปให้ใคร จะเอาไว้
นะ
ตั้งโชว์ หรือว่าเอาไว้ทำเหตุการณ์ไหนหรือเปล่านะคะ
<laughs> เอาไว้ยังไงหรือว่า จะเอาไว้ ให้เช่า
หรือขายต่อ
เอาไป ออกทำอะไร
ส่งต่อโอ้โห
อะไรนะ ถ่ายหนังใช้ถ่ายหนังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ของจริงเนี่ยนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ต้องใช้ stand-in แล้วนะได้ยิงจริงแบบนี้เดี๋ยวรอความคืบหน้าในช่วงวันรุ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเราจะพากลับมาติดตามเรื่องของสัตว์ที่อาจจะดูแลน่าสงสารน่ะคือมีน้องหมาตัวหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะไปทำอะไรกับกระป๋องสักอย่างแล้วหัวติด
นะ ครับ ครับ
คนจะเข้าไปช่วยก็ลำบากนะ
แล้วกินอะไรยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับ